สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเจลีกมาชิดะเชเวียเสมออุระวะเรดไดมอนด์2-2 ซานเฟรฮิโรชิมาชนะ FC โตเกียว3-2 และซาคันโทสุพ่ายโชนันเบเมเล่1-2 คู่ระหว่างจูบิโรอิวาตะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเลื่อนการแข่งขัน เกียวโตแซงก้ากับคาชิมะแอตเลอร์เลื่อนการแข่งขัน เซเรโซโอซาก้ากัมบะโอซาก้าเลื่อนการแข่งขัน และคาชิวะเรโซชนะพ่ายกับทางด้านโตเกียวเวอร์ดี้2-3 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกหนองบัวพิชญ FC เสมอเมืองทองยูไนเต็ด0-0 สุโขทัย FC พ่ายอุทัยธานี FC 2-3 ระยอง FC เสมอนครราชสีมา FC 1-1 และเชียงรายยูไนเต็ดเสมอประจวบ FC 1-1 ผลฟุตบอลไทยลีก 2 คู่ระหว่างจันทบุรี FC กับนครศรียูไนเต็ดคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับอยุธยายูไนเต็ดชนะโปลิศเทโร FC 2-1 แพร่ยูไนเต็ดชนะศรีสะเกษยูไนเต็ด1-0 และพัทยายูไนเต็ดเสมอมหาสารคาม SBT 1-1 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ อาร์เซนอลเสมอไบรตัน1-1 เบรนท์ฟอร์ดชนะเซาท์แฮมป์ตัน3-1 เอเวอร์ตันพ่ายบอร์นมัธ2-3 อิปสวิชทาวน์เสมอฟูแล่ม1-1 เลสเตอร์ซิตี้พ่ายแอสตันวิลล่า1-2 นอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอวูฟแฮมป์ตัน1-1 และเวสต์แฮมยูไนเต็ดพ่ายกับน่านแมนเชสเตอร์ซิตี้1-3 ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน บาร์เซโลนาชนะอาเรียนบายาโดลิด7-0 แอตเลติกบิลเบาพ่ายแอตเลติโกมาดริด0-1 เอสบันยอนชนะเรโยวีกาโน่2-1 บาเลนเซียเสมอวิยาเรอัล1-1 และเลกาเนสพ่ายกับด้านมายอร์กา0-1 ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย อาอิตาลี เลเช่ชนะกายาลี1-0 โบโลญญาเสมอเอมโปลี1-1 นาโปลีชนะปาม่า2-1 และลาซิโอเสมอเอซีมิลาน2-2 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน แวร์เดอร์เบรเมนเสมอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์0-0 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะทางด้านฮอฟเฟนไฮม์3-1 สตุตการ์ดเสมอไมนซ์3-3 โฮเทนคิวพ่ายวูฟบวก0-2 โบคุมพ่ายโบรุสเซียมิเชนกันบัก0-2 และไบเออร์เลเวอร์คูเซนพ่ายกับทางด้านอาเบไลซิกไป2-3 ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส แบสชนะแซงเอเตียน 4-0 มองเปริเย่พ่ายน้อง 1-3 และตูลูสพ่ายโอลิมปิกมาร์เซย์ 1-3 ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ อามาเล่ซิตี้เสมอโคนิงเกน 1-1 ฟอร์ทูน่าซิตาร์พ่าย NAC ไนมาเกน 0-3 เฮโลวีนชนะ NAC เบด้า 4-0 และวิลเลียมทเวพ่ายสปาร์ตารอตเทอร์ดัม 1-2 ผลฟุตบอลลีกเดิมฝรั่งเศส เม็ตซ์เสมอลาวันลัว 1-1 อาเมียงชนะลอริยอง 1-0 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เบอร์ลี่เสมอแบ็กเบอร์โลเวอร์ 1-1 คาร์ดิฟซิตี้พ่ายมิดเดิลสโบร 0-2 โคเวนทรีซิตี้พ่ายนอริชซิตี้ 0-1 ดาร์บี้เคาน์ตี้ชนะบริสตอลซิตี้ 3-0 ลีดยูไนเต็ดชนะฮัลซิตี้ 2-0 มิลวอลชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ 3-0 ออกฟอร์ดยูไนเต็ดชนะเพสตันนอร์ทเอนด์ 3-1 พีมัสพ่ายสโต๊กซิตี้ 0-1 พอร์ตสมัธพ่ายซันเดอร์แลนด์ 1-3 และเวสต์บรอมวิชอัลเบียนชนะสวอนซีซิตี้ 1-0 ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ ดันดีเอฟซีเสมอเซนต์เมเรน 2-2 เซนต์จอห์นสโตนพ่ายมาเธอร์เวล 1-2 และลอตเคาน์ตี้พ่ายอบดีน 0-1 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมัน เอเวอร์แบกชนะดาร์มสตัด 4-0 เนิร์นแบกพ่ายมัดเดนบวก 0-4 ฮัมบูร์กชนะพอยเซน 4-1 และไกเซอร์สลาวเทิร์นพ่ายกับทางด้านแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 3-4 ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปน คาดิสเสมอเตเนเฟ่ 2-2 อามาเรียเสมอสปอร์ติ้งคีกอน 1-1 และมาลากาชนะทางด้านของอาบาเซนเต้ 2-1 ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี ซัมโดเรียเสมอบารี่ 0-0 ปีซ่าชนะริจีน่า 2-1 ซัสโซโอโลพ่ายเคโมนิเซ่ 1-4 ชูติโรสพ่ายกับด้านเบชชา 1-2 และโมเดนาพ่ายกับด้านซิตาเดล่า 0-1 ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ แบล็กพูลเสมอวีคอม 2-2 ลอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดชนะฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ 2-1 เบอร์มิงแฮมซิตี้ชนะวีแกน 2-1 โบตันพ่ายเอ็กเชเตอร์ซิตี้ 0-2 บริสตอลโรเวอร์ชนะแคมบริดจ์ยูไนเต็ด 2-0 คอรีทาวน์พ่ายบาร์ลี่ 0-3 เมนฟิลด์เสมอสต็อกพอร์ต 1-1 นอร์ทแฮมตันเสมอเบอร์ตัน 0-0 ปีเตอร์โบโลพ่ายเล็กแฮม 0-2 เลดดิ้งชนะชาลตัน 2-0 ชูบิลลี่ชนะเลตันโอเลียน 3-0 และสตีฟเนตพ่ายลินคอนซิตี้ 0-1 ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษ จิลลิงแฮมชนะเชสเตอร์ฟิลด์ 1-0 พอร์ตเวลพ่ายกับด้านของคัตเตอร์โรเวอร์ 2-3 ขอประทานอภัยนะครับ FC วิมเบิลดันชนะพีวูดทาวน์1-0 เอคินตันเสมอโคเชสเตอร์1-1 บอมลี่พ่ายคูเล็กซานดรา1-2 คาไลยูไนเต็ดพ่ายทันเมียโลเวอร์1-2 กิมบี้ทาวน์ชนะแบนฟอร์ดซิตี้2-1 ฮาโลเกตทาวน์พ่ายแบโล0-1 มอร์แคมพ่ายนิวพอร์ตคันทรี0-1 สวีดอนทาวน์พ่ายนอร์ทเคาน์ตี้1-2 และวอร์ซอนะครับชนะเชอร์เนม2-1 ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของโปรตุเกส ซาตาคาร่าชนะ AVS 2-1 บาวิต้าเสมอเอโตลิส0-0 เอสเตล่านะครับพ่ายคาซาเปีย 1-0-1 และสปอร์ติ้งลิสบอนชนะ FC ปอร์โต้2-0 ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกเดนมาร์กอาฮุนชนะนอร์เชแลนด์นะครับ4-2 ผลฟุตบอลออสเวนคานของสวีเดน วานาโมพ่าย AIK โซนา0-1 GAIS เสมอคักมา1-1 วาเตเลสพ่ายกับด้านซิริอูด1-2 และมอนบี้ชนะฮัมสตัด3-1 ผลฟุตบอลอิลิเทเลียนนอร์เวย์เฟนดิกสตัดชนะออส2-0 มาปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของตุรกีลีเช่สเปอร์พ่ายคาซิมปาซ่า0-1 คอนยาสเปอร์เสมอเคเซลิสเปอร์0-0 อนันดาเดมิสเปอร์พ่ายกาตาสลาย1-5 และเกเซเป้นะครับชนะทางด้านของบอสลุม FK 2-0 โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับให้กับ Channel modsunk กันด้วยเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราและเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ